นั่น โอ้ อีหล่า <laughs> ปิดเสียงก่อน อัดคลิปอยู่นี่ เออ เบิ่งเบิ่งลูกช่าง <laughs> ติง <laughs> บ่สนใจลูกมันเลยเว้ย มันไขได้บ่ล่ะลูก มันไขได้อยู่บ่ มันบ่แม่นไข มันบ่แม่นน็อตเดะล่ะลูกน่ะ <laughs> จะช่วยตาเหรอ หอมจะช่วยตาซ่อมเหรอ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่คะ กินขนมแต่เช้าเลย ปิดเสียงดู ฉันจะคุยกับลูกฉัน ทำอะไร โอ้ กินหนม กินหนมเหรอ อยู่กับปายบ่ เลี้ยงน้องบ่มื้อนี้ ตาเฮ็ดหยังซ่อมรถบ่
อย่าเล่น
อย่าเล่นลูก
เบิ้ม เบิ้ม
<laughs>
หัวไอ้
หนาวอยู่บ่อยู่หั้น
คุ้มหน้าเจ็บบ่มึง
เฮ็ดอิหยังมันสตาร์ตบ่ติดบ่ หัวเทียนติ
หัวเทียนอยู่เลยอยู่นี่
บ่หัวเทียนก็แบตเตอรี่สองอย่าง
พุ่นไปฟันพุ่น มันร้อน
โอ๊ย ผู้ช่วย นั่น โอ้ อีหล่า <laughs> ปิดเสียงก่อน อัดคลิปอยู่นี่ เออ เบิ่งเบิ่งลูกช่าง <laughs> ติง <laughs> บ่สนใจลูกมันเลยเว้ย มันไขได้บ่ล่ะลูก มันไขได้อยู่บ่ มันบ่แม่นไข มันบ่แม่นน็อตเดะล่ะลูกน่ะ <laughs> จะช่วยตาเหรอ หอมจะช่วยตาซ่อมเหรอ ฮะ ทำอะไร กินข้าวกันยัง โอ๊ย บอกว่าให้ปิด โอ๊ย อีหล่าคำแพง
สร้างก็พอมัน
โอ้ ซ่อมได้หรือยัง อ้าว โอ้โฮ ซ่อมอะไร ซ่อมอะไรลูก ย้าน <laughs> คือบ่สตาร์ตตีนเบิ่ง หอมหอมหอม ได้เล่นได้มัก ระวังไขควงเสียล่ะ
โอ้ย
ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยอ้วนอัว โอ้ ทำท่า โอ๊ย <laughs> ช้างม้าง ระวังมันหนีบมือเด้ออีหล่า คีมนั่นน่ะ มือขาดเลยเดะน่ะ คีมตัด เอ่อ เฮ็ดหยัง หอมเฮ็ดหยัง ท่าทางเนาะ ท่าทางแล้วน้องใครเนี่ย น้องใครวะ วันนี้ซีเนียร์ไม่มาเล่นด้วยเหรอ ซีเนียร์มาเล่นด้วยไหม มาไหมคะว่าไง น้าหอมเล่นกับใคร ระวังหนีบมือเด้อปายเบิ่งนำน้องนำน่ะ มันตัดนิ้วขาดเลยเดะน่ะ คีมเดะน่ะ คีมตัดเหล็กน่ะ